สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โป๊ะแตก ประชาธิปัตย์ พรรครัฐบาล สุมหัวเลื่อนเลือกตั้งเทศบาล กลัวแพ้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ไม่บอก ผลสะเทือนจากการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่ ต่อการเดินหน้าเลือกตั้งท้องถิ่น คงจะทำให้ไทม์ไลน์การเลือกตั้งผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นต่อจากนี้ ซึ่งเป็นคิวของการเลือกตั้งเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.ทั่วประเทศ เลื่อนออกไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าหากไม่มีโควิด สิบเก้า กลับมาระบาด หลังจากเปิดประเดิมเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เสร็จสิ้นไปแล้วทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นับต่อมาอีก หกสิบ วัน ตามที่มีรัฐบาล และคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตกลงกันไว้ ก็ต้องมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นประเภทต่อไป ตามไทม์ไลน์ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม ต้องเป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกเทศบาล และอบต.ทั่วประเทศ ต่อจากนั้นจึงจะเป็นการเลือกตั้งองค์กรปกครองรูปแบบพิเศษ คือเมืองพัทยา และกรุงเทพมหานคร โดยที่แต่เดิมกำหนดว่าให้การเลือกตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นเสร็จทั้ง ห้า รูปแบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ในความเป็นจริงในปัจจุบันคงจะทำได้เสร็จเพียงนายกอบจ.และสอบจ.ประเภทเดียวเสียแล้ว การเลือกตั้งท้องถิ่นคิวต่อไปคือเทศบาลและอบต.ทั่วประเทศ สว่าจะต้องเลื่อนออกไปแน่ และหากมีการเสนอเลื่อน น่าจะมีเสียงขานรับกันมากกว่าขวาง เพราะโควิด สิบเก้า เป็นอุปสรรค เนื่องจากยังคาดการอะไรไม่ได้ สำหรับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ขณะนี้รู้กันอย่างเดียวคือระบาดหนักแน่ แต่ไม่รู้มีความรุนแรงกี่ระดับ ตอนนี้อยู่ในระดับไหน จะเกิดอะไรต่อไป และจะจบเมื่อไหร่ ไม่มีใครบอกได้ เรียกว่าทิศทางในอนาคตมืดมนทุกทาง ด้วยพิษโควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์เดินหน้ามาไม่เห็นทาง การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ติดค้างอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบจัดการให้ตรงเป๊ะ ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้เสียงเรียกร้องให้เลื่อนเลือกตั้งท้องถิ่น ดังออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว มาจากนายชัยชนะ เดชเดโช สสนครศรีธรรมราช และรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ แถลงว่าขณะนี้ประเทศไทยได้เผชิญกับวิกฤตปัญหาโควิด สิบเก้า รอบที่สอง ซึ่งเป็นการระบาดติดเชื้อไปทั่วประเทศ และสถานการณ์ในแต่ละวันนั้นไม่มีท่าทีที่จะลดลง ดังนั้นตนในฐานะสส ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้เลื่อนการเลือกตั้งระดับเทศบาล อบต.ออกไปก่อนหนึ่งปี นายชัยชนะแม่ของเขาคือนางกนกพรเดชเดโชเพิ่งชนะได้เก้าอี้นายกอบจ.นครศรีธรรมราชไปหมาดๆให้เหตุผลว่าเพื่อนำเงินงบประมาณที่เตรียมไว้เลือกตั้งมาเยียวยาช่วยเหลือประชาชนก่อนเพราะต้องยอมรับว่าในการเลือกตั้งแต่ละท้องถิ่นนั้นใช้งบประมาณในการจัดการเลือกตั้งรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านฟังแล้วก็มีเหตุผลเพราะท่าทีการระบาดโควิด สิบเก้า ยังไม่ส่างซาคงจะลากยาวไปอีกหลายเดือนส่วนเรื่องเงินงบประมาณก็จำนวนสูงเป็นหมื่นล้านจริงการเลือกตั้งอบจ.ยังใช้ไป สามพันสองร้อย ล้านบาทเงินหมื่นล้านบาทในภาวะเช่นนี้เอาไปใช้ปราบโควิด สิบเก้า ก็มีความเหมาะสมกว่าแต่อาจจะมีบางฝ่ายแอบนินทาว่าเด็กประชาธิปัตย์เรียกร้องให้เลื่อนเลือกตั้งเทศบาลและอบต.ออกไปก่อนหนึ่งปีนั่นเป็นการฉวยจังหวะโรคระบาดหาผลประโยชน์ให้ฝ่ายตนเพราะความไม่พร้อมของพรรคประชาธิปัตย์ ความไม่พร้อมของทัพประชาธิปัตย์ที่จะลงสู้ศึกเลือกตั้งท้องถิ่นคิวต่อไปเห็นได้จากผลการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เป็นพรรคใหญ่แต่คนที่สังกัดค่ายแม่ธรณีบีบมวยผมสอบตกสนามอบจ.มากได้มาไม่กี่จังหวัดหนึ่งในนั้นมีแม่นายชัยชนะคือนางกนกพรหรือว่าการเดินหมากเลื่อนเลือกตั้งเทศบาลและอบต.ของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะเป็นการวางแผนข้ามช็อตที่ล้ำลึกอีกครั้งเพราะหากรัฐบาลยอมเลื่อนให้การเลือกตั้งคิวถัดไปคือผู้ว่ากรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาที่กำหนดเดิมจะมีขึ้นในปลายเดือนเมษายนปีนี้ซึ่งเป็นการปิดฉากเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งหมดก็จะต้องเลื่อนออกไปอีกหนึ่งปีด้วยทำไมพรรคประชาธิปัตย์ไม่อยากเปิดสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครกลัวการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่แกล้งเฉยๆให้เลื่อนเลือกตั้งเทศบาลและอบต.ไปซะงั้น คำตอบก็มีอยู่ว่าประชาธิปัตย์วันนี้ไม่มีความพร้อมเลยในทุกด้านทั้งคนทุนและกระแสทั้งที่ประชาธิปัตย์เป็นแชมป์ในสนามกรุงเทพมหานครมาถึงสี่สมัยแต่ถ้าลงสู้ตามไทม์ไลน์ผลลัพธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคงไม่ต้องคิดมากแพ้สถานเดียวแพ้คงไม่เท่าไหร่เพราะอยู่ในความคาดหมายอยู่แล้วแต่ถ้าคะแนนเสียงออกมาผิดท่าก็จะขายหน้าคือถ้าได้คะแนนเสียงต่ำลงมาห่างจากครั้งก่อนๆราวฟ้ากับดินแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็เหมือนกับว่าออกศึกเพื่อฆ่าตัวเองดังนั้นสู้เดินเกมยืดเตะถ่วงเวลาไปอีกหนึ่งปีดีกว่าถึงวันนั้นอาจจะพลิกสถานการณ์ได้หมากเกมนี้พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็คงสุมหัววางแผนกันมาเพราะเพียงวันเดียวที่เด็กประชาธิปัตย์พูดเปิดประเด็นเด็กภูมิใจไทยก็ออกมาเบิ้ลซ้ำให้อีก สำหรับพรรคพลังประชารัฐไม่ต้องสงสัย เพราะทุกวันนี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นคนในสังกัดอยู่แล้ว เลื่อนเลือกตั้งไปก็ยิ่งเข้าทางพลังประชารัฐส่วนความเคลื่อนไหวของผู้สมัครกรุงเทพมหานครฝ่ายอื่นๆ ตอนนี้เหลือที่เห็นอยู่ก็มีเพียงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบ.ตร.ที่บังเอิญติดกติกาห้ามเล่นการเมืองระดับชาติสองปี หลังจากพ้นตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา เมื่อคิดลงการเมืองจึงเป็นไฟบังคับต้องสู้ในสนามผู้ว่ากรุงเทพมหานครเท่านั้น ซึ่งบิ๊กแป๊ะจักรทิพย์คงไม่เปลี่ยนใจกับการเสนอตัวชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ขณะนี้จึงค่อยๆเปิดตัวไปเรื่อยๆ ให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครรับรู้ ในฐานะเป็นผู้เสนอตัวลงชิงชัยผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไป บนสโลแกนว่า ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมสร้าง สะอาดปลอดภัยแก้ปัญหาฉับไว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ